อ๋อที่มาก็คือคุยกันว่า เราขับรถรุนแรงกันไปกันเรื่อยๆก็ได้ก็มีลูกพี่ใหญ่เรานู่นเขาบอกอย่าวู่วาม
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าคำว่าวู่วามนี่ก็เลยเกิดขึ้นมา
ครับ
ไปไหนก็อย่าวู่วามอย่าวู่วามก็เลย
ฮะ ฮะ
กลายเป็นสติ๊กเกอร์ขึ้นมา
ครับผม
ครับ
นะ
ก็เลยกลายเป็นกลุ่มของอย่าวู่วาม
ครับผมการจัดทรงครับพี่แสนคันนี้ทรงประมาณ
เป็นรถ
เหมือนทรงจิ๊กโก๋เมื่อก่อนนะครับประมาณนั้น
คือ ทรงวัยรุ่น
ในยุคนั้นเขาก็จัดทรงประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้เบาะปาดเล็ก
ครับ
ครับ
ถังเดิม
ครับพี่ยะคันที่ขี่มาให้เราดูวันนี้เป็น
RXK ครับ
ฮะ
ง่ายๆก็คอนคอเลยครับ
ครับครับ
ทรงเกือบเดิมครับก็ใช้อะไหล่ที่จากเหลือๆคันนู้นมั่งคันนี้มั่งมาประกอบมาครับ
ฮะ ครับ
ก็ทำมาไว้ซื้อแกงครับผมแกง
ฮะ ฮะ คันนี้เป็นตระกูลไหนครับพี่ปุ้ม
อันนี้เป็น RXK ครับเป็นคอร์ดครับ
ครับ ครับ คอร์ด พูดถึงคันนี้จัดทรงเป็นตัวเล็กไหม ก็กึ่ง
กึ่ง
กึ่งฮะ
ผสมครับเป็นเหมือน
ฮะ
custom อะไรอย่างเงี้ยฮะมีอะไรเหลือเอามาใส่
ฮะ อ่ะ
พูดง่าย
คันนี้ก็คือรวมอะไหล่เหมือนกัน
รวมอะไรก็เหลือจากคันไหนก็เอามาใส่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ฮะ
ครับ
จุดเด่นของคันนี้เลยถัง
ถังเป็นปาดทรงเดิมเมื่อก่อนนะฮะปาดครึ่งใบที่เป็นรุ่นเมื่อก่อนสมัยนู้น
ฮะ ครับ คือในยุคย้อนไปสัก30-40 ปีอ่ะมันยังไม่มีถังมะละกอ
ใช่ ไม่มีครับก็จะปาดอย่างนี้
ครับมัน ปาดทรงประมาณนี้
ประมาณนี้ปาดครึ่งอย่างนี้ประมาณนี้ครับ
ให้มันแบนๆ
ใช่ครับ
รับกระบอก
ใช่ครับ
ครับ
อ๋อไฟ
ครับ
เป็นของรถยนต์ครับ
ฮะ
เอามาใส่
ครับมันใช้งานอะไรยังไงพี่ปุ้มมันปิด
ก็มันจะมี2จังหวะจังหวะไฟหน้า
เออ อ่า ครับ ครับวันนี้เราก็อยู่กับพี่ๆน้องๆในกลุ่ม RX เมืองปทุมนะครับในสาขาย่อยอย่าวู่วามครับผมสวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ปุ้มครับอย่าวู่วามที่เราชวนมาวันนี้เอารถอะไรมาบ้าง
ครับ ก็มี RXK นะครับ
ฮะ
เป็นตัวแต่ง
ฮะ
ตัวเล็กแล้วก็ทรงเดิมตัวโน้นนะครับ
ฮะ ครับผม
และตัวกลางก็เป็นทรงซิ่งถังปาด
ครับผม
ที่แต่งเป็นเหมือนคัสตอมมา
แนะนำตัวนิดนึงครับพี่
สวัสดีครับผมแสนหอมทรัพย์หมื่นทานครับ
พี่แสนนะขออนุญาตเรียกพี่แสนนะครับพี่แสนนี่คือแกนนำอย่าวู่วามเลยก็ว่าได้ครับผม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวอยากรู้ที่มา
อ๋อที่มาก็คือคุยกันว่า เราขับรถรุนแรงกัน ไปกันเรื่อยๆก็ได้ก็มีลูกพี่ใหญ่เรานู่นเขาบอกอย่าวู่วาม
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าคำว่าวู่วามนี่ก็เลยเกิดขึ้นมา
ครับ
ไปไหนก็อย่าวู่วามอย่าวู่วามก็เลย
ฮะ ฮะ
กลายเป็นสติ๊กเกอร์ขึ้นมา
ครับผม
ครับ
นะ
ก็เลยกลายเป็นกลุ่มของอย่าวู่วาม
ครับผม
ครับ
กลุ่มอย่าวู่วามเนี่ยบอกได้เลยว่าขี่รถ มือหนักกันทั้งนั้น
ใช่
ครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้นรถในกลุ่มบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา
ครับ
คันนี้ครับของพี่แสนคันนี้ทำอะไรไปบ้าง
ครับ ก็
เอาจากเครื่องยนต์ก่อนเลย
เครื่องยนต์ก็ ไซส์150
ฮะ
ฝา JR
ฮะ
นะฮะก็
การข้อ JR
พี่ปุ้มมีอะไรช่วยเสริมไล่ได้เลยครับ
ข้อ JR
ข้อ JR ครับ
ครับ
ไฟก็ของ TZ ไฟสตาร์ท
ครับ
ครับ
ระบบไฟทำไมเราเลือกใช้ TZ พี่ปุ้ม
ความต้านทานมันดีครับ
ก็ มันแรงกว่าเยอะ
แรงกว่าเยอะ
ครับ
แรงอัตราบิด
ตอบสนองได้ดี
มันตอบสนองได้ดีแล้วก็มันขึ้นไว ครับ
แล้วพอเราทำเครื่องแล้วที่ต้องทำต่อเพื่อให้รองรับกับเครื่องที่มันแรงขึ้นมาต้องทำอะไรครับ
ก็ไม่มีอะไรก็ท่อใบเดียว
ท่อตัวนี้ก็เป็นท่อม้วน
ท่อม้วน
ม้วนครับ
ท่อม้วนเป็น
เลดม้วน
ก็เป็นเคเหลี่ยมโคบูก็ไม่มีอะไรละ
ครับ ไอตัวเนี้ยพูดถึงว่าทำเครื่องมาขนาดเนี้ยแล้วมันวิ่งทริปวิ่งอะไรเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็
ก็ผ่านเคยไปน่าน 1,800 โลก็ผ่านครับ
ครับผม
ครับ
ขี่ไปขี่กลับไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
ไม่ต้องกินข้าวลิงกันนะ
ครับไม่มีครับ
ครับผม ความเร็ว
เคยโมโหแฟน ก็เลยบิดไปเกือบนู่นอะเท่าไหร่อ่ะ100เนี่ยหมดไมล์เลย
ตีเต็มไมล์เลยนะครับ
พิงไมล์เลยครับ
ไมล์180
ไม่เป็นไร
ครับผม
ครับก็ผ่านมาได้ดี
ครับผม
ครับแช่ยาวมาประมาณ50โล
ก็ถือว่าทำเครื่องโคตรเหนียวค่อนข้างเหนียวเลย
เหนียวครับเพราะเครื่องรุ่นนี้มันเหนียวอยู่แล้ว
ฮะ
ก็ใช้งานได้ดีผมนี่คันนี้
ครับ
ตั้งแต่ปี 38ก็ยังใช้อยู่
ครับผม ฮะ
แล้วก็ยังฝานไซส์นี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไซส์
ครับ
ก็ใช้ได้ดีอยู่
ฮะ
เครื่องก็ยังอัดแรงอัดยังโอเคอยู่ครับ
ครับผมในการทำเครื่องของ ตระกูล RX เนี่ยมันยากไหม
ไม่ยากครับถ้าเป็นแล้วไม่ยาก
ฮะ
ครับ
ครับอะไรต่างๆหาได้
หาได้ครับในกลุ่มมีเยอะ
ครับ
ครับอะไรยังมี ถึงของใหม่ไม่มีของเก่าในกลุ่มพอหาได้อยู่
มีแลกเปลี่ยนกับพี่ๆน้องๆในกลุ่มได้ครับ
มีแลกเปลี่ยนครับครับ
ตอนนี้เรื่องเครื่องเรื่องอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วการจัดทรงครับพี่แสนคันนี้ทรงประมาณ
เป็นรถ
เหมือนทรงจิ๊กโก๋เมื่อก่อนนะครับประมาณนั้น
คือ ทรงวัยรุ่น
ในยุคนั้นเขาก็จัดทรงประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้เบาะปาดเล็ก
ครับ
ครับ
ถังเดิม
ครับช่วงล่างชุดหน้าทำให้มันเล็กลงหน่อย
ใช่ครับ
ครับ
ครับล้อเปลี่ยน
ล้อเป็น
เปลี่ยนเป็น17หน้าหลัง
ครับ
17หน้าหลัง
ฮะ
โช้คก็เป็นของโซนิกก็โอเคอยู่ขับนิ่ม
ฮะ ครับ
ผ่าน ครับ
ก็ทรงนี้ก็ถือว่าเป็นทรงเริ่มต้นที่จะเล็กครับผม
ใช่ครับเริ่มต้น
ครับ
พี่ปุ้มครับในตัวนี้เสริมจากพี่แสนหน่อยว่ามันมีอะไรอะไรที่เป็นพิเศษบ้างครับ
ครับ อ๋อก็เป็นหลบโช้คนะครับแต่งเมื่อก่อนแล้วก็ตัวนี้เป็น limited เหมือนจะเป็นของ
ครับ
RX Thailand นะฮะ
เป็นตัวจับแฮนด์ที่มันเยื้อง
ใช่ครับที่เป็นงานสร้างนะครับแล้วก็เป็นขาแต่ง
ครับผม ครับ
ครับผมแล้วตัวนี้เป็นอลูมิเนียมบางแต่เป็นอลูมิเนียมเป็นของแต่ง ครับผม
ครับ
ก็เป็นคาบูเหลี่ยมแป้นคอก็เป็นงานสร้าง
ครับ
นะครับ
เยื้องหลบ
แล้วก็เป็น
เกียร์โยง
เกียร์โยงครับ
นะฮะฝาสูบเป็น YZ ตัวอินโด
ครับ
18G คลัตช์ก็เป็น JR และเรียบร้อยครับผมแล้วก็
ครับผม
ตัวนี้เป็นเปิดเบาะแบบนี้นะครับ ทางออโต้รูปแต่ง แบตฟอร์มไฟเลี้ยวครบ
ครับ ครับ
นี่ฮะ
คือ ทรงของวัยรุ่นในยุคพี่แสนรุ่นเนี่ยก็คือจะต้องเปลือยกลางกัน
ใช่ครับเปลือยกลางให้โล่ง
ครับ
ฮะ
อะไรไม่มีถอดออกหมด
ครับ
เมื่อก่อนจะลก
เอาให้มันเบาให้มันบางให้มันเล็ก
ให้มันออกใช่ครับให้มันเอวบางร่างน้อย
ครับ
ครับ
ครับผม พี่แสนขออีกนิดนึงในคันนี้ของแต่งไอตัวไหนที่ถือว่าเป็นทีเด็ดของพี่เลย
ไม่มีอะไรมากนอกจากฝาคลัตช์
ครับ
ฮะ
มันจะคล่องฝาคลัตช์
JR
JR มันจะคล่องกว่า คลัตช์ธรรมดา
ครับ
นิ่มนวลแล้วก็เกาะได้ดีกว่า
ครับผมก็ใช้งานได้
ครับ ได้ดีครับ
สะดวกสบายมากกว่า
ใช่ครับ หลักการทำงานมันดีกว่าครับผม
ครับผม งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปดูต่อที่คันเต็มที่ปุ้มเชิญครับ
อันนี้เป็น
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ยะแนะนำตัว
อันนี้เจ้าของรถ
ผม ยะนะครับอยู่ตลาดไทยครับ
ฮะ ครับผมพี่ยะก็เป็นสมาชิกในก๊วน RX เมืองปทุม
ใช่ครับ
แล้วก็เป็น
ในกลุ่มอย่าวู่วาม
<laughs> นี่ก็เป็นตัวหลักเหมือนกัน
อันนี้ลูกชาย
ก็
เป็นทายาทของพี่แสนนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับผม
ก็วู่วามไม่น่าน้อยกว่ากัน
ครับ
ครับผม
ขี่ควายตายครับ
ครับ
โดยประมาณ
ครับผมอันนี้ขึ้นชื่อเลย
ใช่ครับ
ครับก็แน่นอนนะครับ
ครับมือหนักเท้าหนัก
ครับก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ
พี่ยะคันที่ขี่มาให้เราดูวันนี้เป็น
IK ครับ
ฮะ
ง่ายๆก็คอนคอร์ดเลยครับ
ครับครับ
ทรงเกือบเดิมครับก็ใช้อะไหล่ที่จากเหลือๆคันนู้นมั่งคันนี้มั่งมาประกอบมาครับ
ฮะ ครับ
ก็ทำมาไว้ซื้อแกงครับผมแกง
ฮะ คันนี้มันมีที่มายังไงพี่ยะคือ
คือโครงเดียวเลยจะปั้นใหม่แต่เลขเครื่องไม่ตรงก็เลยกลายมาเป็นคันนี้ครับก็เลยหาอะไรคันจากกลุ่มนู้นมั่งกลุ่มนี้มั่งก็ปั้นขึ้นมา
ครับ ฮะ พี่ยะโหยังหนุ่มอยู่เลยเป็นทำไมมาเลือกขี่คอร์ดมันเป็นแรงบันดาลใจมาจากพี่แสนหรือเปล่า
ครับ ก็คื อพ่อขับก่อนผมก็เห็นพ่อมีกลุ่มมีก๊วนอะไรของเขาเนี่ยก็
ครับ ฮะ
กลุ่มเยอะขึ้นเห็นแล้วน่าสนใจผมก็เลยอยาก
ครับ
อยากไปกับพ่อ
ลองมั่งอยากลองมั่ง
ครับ
อยากไปกับเขามั่งอยากมีกลุ่มกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
ก็แรกๆก็ไม่เป็นเลยสองจังหวะไม่เคยรู้อะไรเลยครับก็ทุกวันนี้ก็โอเคแล้วครับ
ฮะ ครับ
เริ่มคล่องแล้ว
ไอ้คันนี้ที่มาจากเข่งพี่ยะเริ่มขึ้นมันเองเลยหรือว่าอาศัยช่างหรือว่ายังไง
ก็คือ ปรึกษาพี่ปุ้มมั่งปรึกษาพวกช่างเนี่ยแหละครับปรึกษาก็รวมๆมาก็ดูในโซเชียลบ้างอะไรเงี้ยครับก็ลองดูครับลองประกอบดูลองทำดูครับไม่เป็นก็โทรหาพี่ปุ้มครับ
ครับ ครับ
ปรึกษาพี่ปุ้มอย่างเดียวครับ
ครับผมในการที่ปั้นคันนี้พี่ยะว่าอะไรที่มันยากที่สุด
การผ่าเครื่องครับผมเริ่มจากศูนย์เลยครับไม่เป็นเลยครับก็เห็นน็อตตัวไหนมันไขเราก็ไขได้เราก็ไขไขไขเลยครับอะไรที่ไม่ออกก็ค้อนนะครับ
ฮะ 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 ฮะ
ตะบันเลยครับ
คือไอ้เรื่องรื้อขอให้บอก
ใช่ครับ
เรื่องประกอบว่าทีหลัง
ตอนประกอบไม่รู้โอเค
<laughs>
ครับ
เล่นซะไอ้ข้าง
แกนเกียร์โค้ดอะ
ฮะ
จานเกลียวโค้ดเลยครับ
ตอกอะ
เป็นประสบการณ์ ที่ยากที่สุดในชีวิตเลยครับ
ครับแต่ที่สุดแล้วก็สามารถประกอบมันจนเสร็จ
ใช่ครับผม
ประกอบขึ้นเป็นคัน
ใช่ครับ
แล้วคันนี้จากที่มันมามีแค่โครงกับเศษอะไร
ใช่ครับ ครับมีแค่โครงแล้วก็แข้งเครื่องครับแต่แข้งเครื่องมันไม่ตรงโครงมันก็เก่าแล้วก็มันก็
ครับผม ฮะ
ก็ลองดูลองทำดูครับก็ลองดูสร้างขึ้นมาก็ถือว่าได้ในระดับหนึ่งอะครับ
ครับ ฮะแล้วตานี้พวกอะไหล่ภายนอก พี่
ครับผม
ยาหาจากยังไง
หาก็คืออันไหนที่ไม่มีเราก็หาที่มันประยุกต์ของใหม่ที่เราที่หาพอหาได้ที่มันก็ไม่แพงมากเพราะว่ามันเป็นรถซื้อแกง
ครับ อืม ครับ
ไม่อยากจะ ใช้งบประหยัดนะครับ
ฮะ
ครับผม
คือถือว่า step แรกที่เพิ่งเกิดก็ทรงเดิมๆไปก่อน
ครับผม
ครับผมอย่างคันนี้หน้ากากถัง
ครับ
ท่อเบาะเดิม
อ่า ใช่ครับมันเดิมเดิมแต่เดิมของใหม่ครับ
ฮะ ครับผมอย่างเบาะนี่เป็นแบบงานใหม่
อ่า งานใหม่ครับ
ครับ
แต่ท่อเดิมครับ
ฮะ
ท่อเดิมหน้ากากใหม่ครับ
ครับ
ที่เหลือก็ทำสีเอาครับ
ฮะ
ฝามีฝาไวแซดอะไรของอินโดครับมันถูกดีก็ซื้อใส่
ครับ อืม
อะไรเงี้ยครับมีที่แพงที่สุดก็มีเป็นไอ้นี่ครับ KJR ครับ
อ่าเดี๋ยวย้อนมาที่เครื่องอีกนิดนึง
ครับผม
พอประกอบเครื่องเสร็จแล้ว
ครับ
ชิ้นส่วนภายใน เปลี่ยนใหม่หมดเลยไหมฮะ
อันไหนที่พอใช้ได้เราก็จะใส่ไว้ครับอันไหนที่ เราไม่รู้ เราก็โทรถามพี่ปุ้ม
เปลี่ยนพวกลูกปืนนะครับ
อ่า
อ่า
จะเน้นลูกปืนก้านเปลี่ยน
อ่า ครับ
พวกผ้าคลัตช์เนี่ยถ้ามันไม่สึกมากหรือไม่เป็นร่องมากชามคลัตช์เนี่ยก็ใช้ไปก่อนเพราะอันเนี้ยมันแต่งเน้นประหยัด
ครับ อ่า ครับ
เอาไว้ให้ขี่ได้
เอาให้มันเริ่มขี่ได้ซะก่อนครับ
ใช่ครับ
ครับ
ก็คือทุกอย่างมันอยู่ที่งบเรา
อ่าครับ
มันอยู่ที่โปรเจกต์ว่าจะทำแบบไหน
ใช่ครับประมาณนี้เลยครับ
ครับ
ครับ
ตอนนี้มาส่วนของอุปกรณ์ส่วนควบภายนอกรวมไปถึงของแต่ง
ครับ ครับ
ไล่มาตั้งแต่ด้านหน้าเลย ด้านหน้าโช้คหน้าใช้
ของ JR ครับ
ครับ ชุดโช้คอัพ
โช้คอัพ JR ครับผมแผงคอ
แผงคอ
เดิม
ของเดิมครับผม
ครับผมแล้วตอนนี้เอาโช้ค JR มาใส่แผงคอต้องกึงบูทเหมือนโช้คโซนิกไหมไม่ต้อง
ไม่ต้องครับเพราะว่า JR มัน 30พอดี
ใส่กันด้วยกันได้เลย
แกนเท่ากัน
เท่ากันครับ
ครับ
ครับ
30พอดี
ครับแล้วก็เซ็ตน้ำมันใหม่
ใช้น้ำมันใหม่ครับ
ครับ ระบบเบรกด้านหน้า
ก็ของ JR
ก็เป็นดิส
ดิฟ
หมดเลยครับดิสเบรกครับ
อ๋อก็คือมันอ๋อยกชุด
ใช่ครับ
โช้คหน้ามาติด
ใช่ครับ
จานมาเลย
ใช่ครับ
ครับ
ครับ ที่ตัว cockpit โล่งๆเลยไมค์ยังไม่มีไมค์
ใช่ครับ
ครับ
ยังไม่มา
<laughs> มันแพงครับก็เลยเก็บไว้ก่อนครับ
ครับ ฮะ
<laughs>
step เริ่มเพื่อให้มันเป็นคันก่อน
ครับ
ใช่ครับ
ให้วิ่งได้ก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมอย่างตัวแฮนด์เป็น
เป็นแฮนด์ก็เป็นแฮนด์จากคันเก่าที่แบบว่ามันไม่สวยก็เลยเอามาใส่
เอามาใส่
คือเหลือจากอะไหล่พ่อบ้าง
ใช่ครับ
อ่าใช่ครับ
อะไหล่พี่ๆน้องๆ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับ ประกับสวิตช์
ของใหม่ครับซื้อใหม่ครับอันไม่กี่ตังค์ครับก็
ครับ อ่า
อะไรที่มันประหยัดได้ก็ประหยัด save ไปก่อนเลยครับ
ครับผมตัวล้อ
<laughs> ตัวล้อเป็นล้อขอบ17ครับ
ฮะ
เป็นล้อ
ธรรมดาเนี่ยฮะ
ครับ
ธรรมดาเนี่ยครับ
ของแต่งธรรมดางานบันไซอะไรพวกนี้ฮะ
ครับฮะ ไอการที่จากเดิมเนี่ย คอนคอร์ดมาล้อ18
18หน้าหลังครับ
แล้วพอเราใส่ล้อ17มันมีข้อดีข้อเสียไงครับ
ก็มันหายางได้ง่าย
อ่า
หนึ่งเลยคือหายางได้ง่ายมาก
ครับ
ครับ
คือหายางง่ายถ้าล้อ18เนี่ยยางตอนเนี้ยปัจจุบันหายาก
หายากแล้ว
ครับ
หายาก
บางลายก็เลิกผลิตแล้วก็มีลายแบบธรรมดาแล้ว
ครับ อ่า
อย่างล้อหน้าลายตรง17ของ IRC ก็ไม่ได้ผลิตแล้ว
อืมอืมครับ
ครับก็เลยตอนนี้ก็เลยมาอยู่ที่17ซะมากกว่าครับ
ครับ อย่างตัวนี้พี่ยะดูถ้าผมดูล้อหลังมันเหมือนใหญ่ๆมันเกิดจากใช้ยางหน้ายาง
หน้ายางใช่ครับข้างหน้า
ได้อย่าง
ใช่ไหม
เป็นเหมือน250หลัง275เบอร์ยางใหญ่ก็เลยดูเต็ม
ครับ ครับซึ่งยางใหญ่เนี่ยมันมีผลดียังไงพี่ปุ้ม
ครับ ขี่นุ่ม
อ่า
มันสบายกว่ามันเวลาซับแรงก็ยางก็เป็นส่วนแรกที่ซับแรง
ครับ
มันก็จะช่วยให้ดีขึ้น
อ่าครับ
ครับ
แต่คันนี้พี่ยะมี
ครับผม
โปรเจกต์มีแผนจะทำยังไงกับมันต่อครับคันนี้
ก็ถ้ามีงบอีกก็ว่าจะใส่ไมค์
อ่า
ทำให้มันดูเดิมๆขี่ ไปมาแถวเนี้ยครับเอาไว้
ครับ
วงน้ำชาอะไรเงี้ยครับ
อ่าครับมันก็มีที่ไปของเขา
<laughs>
อ่า
อยู่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับผมก็คงไม่ได้ไปไหนเยอะ
ใช่ครับก็อาจจะเอา
อ่า
ออกทริปมั่งอะไร
แถว
ครับผม
มั่งเนี่ยครับที่เขาไป
แต่เน้นที่จะรักษาเอกลักษณ์เดิมของไป
ใกล้ๆใช่ครับ
ใช่ครับ ก็อย่างคันนี้ไฟก็เป็นตัวที่ย่อของโนวาเอามาใส่นะครับ
อ่า ฮะ
คลัตช์ตัวนี้คลัตช์เป็น JR นะครับ
ฮะ
ข้อเป็นของ JR แล้วถังแต่งเป็นอลูมิเนียมที่เป็นงานสร้างขึ้นใหม่
ครับ อืม ครับ
ครับผม เกียร์โยงก็เป็นสแตนเลสตัวนี้งานสร้างจากช่างสรรสุพรรณ
ฮะ ครับก็เรียบๆเดิมๆ
เรียบๆเดิมๆครับ
ครับ
ก็เป็นแนงเน้นแบบเดิมแล้วก็เปลือยกลางแค่นั้นเอง
ครับ ฮะ งั้นเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งคันนี้เป็นตระกูลไหนครับพี่ปุ้ม
อันนี้เป็น RXK ครับเป็นคอร์ดครับ
ครับ ครับ คอร์ด พูดถึงคันนี้จัดทรงเป็นตัวเล็กไหม ก็กึ่ง
กึ่ง
กึ่งกึ่งฮะ
ผสมครับเป็นเหมือน
ฮะ
custom อะไรอย่างเงี้ยฮะมีอะไรเหลือเอามาใส่
ฮะ อ่ะ
พูดง่าย
คันนี้ก็คือรวมอะไหล่เหมือนกัน
ๆรวมอะไรก็เหลือจากคันไหนก็เอามาใส่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ฮะ
ครับ
จุดเด่นของคันนี้เลยถัง
ถังเป็นปาดทรงเดิมเมื่อก่อนนะฮะปาดครึ่งใบที่เป็นรุ่นเมื่อก่อนสมัยนู้น
ฮะ ครับ คือในยุคย้อนไปสัก30-40 ปีอ่ะมันยังไม่มีถังมะละกอครับมัน
ใช่ ไม่มีครับก็จะปาดอย่างนี้
ปาดทรงประมาณนี้
ประมาณนี้ปาดครึ่งอย่างนี้
อ่า
ประมาณนี้ครับ
ให้มันแบนๆ
ใช่ครับ
รับกับเบาะ
ใช่ครับ
ครับส่วนตัวเครื่องยนต์พี่ปุ้มคันนี้
คันนี้ก็ เป็นเครื่องเกียร์เดิมนะฮะแล้วก็คลัตช์
ฮะ
TZ
ครับ
ครับผมเป็นคาบูเอ็นโปแล้วก็แป้นหลีดสร้างแล้วก็ปอดเป็น
ฮะ ฮะ
NSR เป็นตัวไทเทเนียม
ครับ
เป็นงานสร้างเหมือนกัน
ครับคือในส่วนของตัวเครื่องไม่ต้องเป็นห่วงเพราะพี่ปุ้ม
ใช่ทำเองอยู่แล้ว
ครับผม
เพราะว่าอันนี้ลูกประมาณไซส์150 คันนี้ไซส์150
ฮะ ครับ ตอนนี้ไอ้ที่น่าสนใจคืออุปกรณ์ส่วนควบภายนอกที่บอกเก็บมาจากเหลือๆไล่ให้ผมเลยตั้งแต่ช่วงหน้า
ใช่ครับ ก็ช่วงหน้าเป็นของ KSR นะครับ
ครับไอตัวโช้คหัวกลับเนี่ย
โช้คเป็นของชุดของ KSR
ครับ
แผงคอบนเป็น KSR แฮนด์เป็น KSR ไมค์ KSR
ครับ อ่า ครับ
ครับผมแล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยเอาของโซนิกมาใช้
ล้อโซนิก
ครับ
ครับ
จานนี่ก็เป็นจานรถของนอก
อ่า
ที่ถอดมาจากแดด
ครับ
ก็เลยเอามาใส่เพราะแดดเปลี่ยนจานไปแล้ว
อืม ครับ
ปั๊มตัวนี้ก็เป็นของโซนิก
ฮะ
ครับผม
ล้อหลังก็เป็นล้อโซนิกเหมือนกัน
โซนิก ครับผมและ
ครับสวิงอาร์มเป็น
สวิงอาร์เป็นของตรงรุ่นของคอร์ดครับเป็นอลูมิเนียม
ฮะ เป็นงานของ
ดำคลองเตยครับ
ดำคลองเตย
ครับผม
ดำคลองเตยยุคนู้นด้วย
ยุคใหม่ประมาณ5 ปีที่แล้วเอง
อ่า อ๋อครับ
ครับผมแล้วโช้คหลังก็เป็นไทเกอร์
ครับ
ข้างหลังก็เป็นไฟทรง WM
ครับ
นะครับจับตัวนี้เราก็ดัดเองเอาปีเนียมมาดัดเอง
ฮะ คือไอ้ถ้ามือจับท้ายยังเห็นตรงนี้เยอะๆ
ใช่ ครับ
แต่ตัวจับข้าง
เอามาดัดเองเอาไฟเป่าแล้วก็ดัดให้มันได้ทรงครับ
ครับ อ่า อย่างท่อตัวนี้
ท่อเลสรุ่นนี้ครับ
ครับ
สร้างใหม่
เป็นงานยุคปัจจุบัน
ยุคปัจจุบันแล้วก็ตรงนี้
ครับ
ก็เป็นงานสร้างซึ่งเป็นอลูมิเนียมแผ่นช่างสรรที่สุพรรณจัดให้
ครับ อืม อืม
เป็นอลูมิเนียม
ครับ
ครับผมของเก่ามันจะเป็นเหล็ก
ฮะฮะ
นะครับแล้วก็ปั๊มเบรกก็ทำเป็นกระทุ้งมีกระเดื่องรับตรงนี้แปลงเป็นดิส
ครับ อ๋อพี่เป็นดิสหน้าหลัง
หน้าหลังครับตัวนี้
ครับก็ ไม่ค่อยเห็นในตระกูล RX ใส่ดิสหลัง
ใช่ เพราะว่าเราเอาของที่มีไงเพราะตัวนี้เป็นดิสของโทนิก
อ๋อถ้า ที่มันติดมากับล้อครับ
ใช่เราก็เลยแปลงให้มันเป็นดิสด้วย
ครับ
ก็คือเมื่อก่อนเนอะอยากมีรถเป็น upside down
อ่า
ตอนก็พอมีก็เลยเอาลองมาแปลงดูเพราะเราใช้หลัก
ครับ
คอเดิมของคอร์ด
ฮะ
ขึ้นมาแล้วก็มาใส่เป็นชุดแผงคอ KSR
ครับ
ครับผม
คันนี้ติดตั้งกันสะบัดเข้าไปด้วย
ใช่ครับของไอ้นี่ฮะ NSK
อ่าเอาของมี
ของญี่ปุ่นครับ
ของมี
แท้ด้วย
ของมีราศีนะ
<laughs> ใช่ครับ
ครับ นี่ไม่ใช่ของเหลือธรรมดาอย่างฝาถังก็ไม่ธรรมดา
ฝาถังเป็นไทเทเนียมครับสั่งกลึงแล้วก็ตัวระบายไอเป็นไทเทเนียม
ครับ ฮะ ฮะ
ตัวนี้ก็เป็นไทเทเนียม
อืม
ครับ
คือตัวเล็กๆเนี่ยนะ
ใช่ครับเป็นไทเทเนียม
อืม
สั่งกลึงแล้วก็คันเกียร์ก็เป็นไทเทเนียม
ครับอืมนี่
คันเกียร์ตัวโยงเนี้ยเป็นบูชไทเทเนียมหมด
ครับมีเรื่องพิเศษเยอะละ และคันนี้ยังมีพิเศษอีก
ครับ อ๋อไฟ
ครับ
เป็นของรถยนต์ครับ
ฮะ
เอามาใส่
ครับมันใช้งานอะไรยังไงพี่ปุ้มมันปิด
ก็มันจะมี2จังหวะ
เออเออ อ่า ครับ แล้วดวงเล็กนี่คือ
ดวงเล็กนี่ก็คือเปิดจังหวะไฟหรี่
อะไร อ๋อ ไอ้ก่อนที่พี่ปุ้มจะเริ่มสร้างไอ้คันเนี้ย
ครับ
คิดยังไงที่ว่าเดี๋ยวเก็บอะไรเหลือๆในบ้านมา
คือเมื่อก่อนเนี่ย จริงๆที่ทำเป็น upside down ตัวเนี้ยจริงๆอ่ะผมอยากทำแดด
ฮะ
ดำแดดเป็น upside down
อืม
พอดีแดดโปรเจกต์มันยังไม่ถึง
ครับ
ก็เลยมาทำใส่คอร์ดอยู่ผมมี2ชุดก็เลยมาทำใส่คอร์ดเล่นก่อน
ครับ อ่า ครับ
ครับผม
ก็คือคอร์ดนี่ก็คือตัวรถโครงเครื่องอะไรมัน
พร้อมแล้ว
คาอยู่ในบ้านอยู่แล้วอ่า
ใช่แล้ว มันก็เหลือแค่ทำแค่หน้าอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็ ล้อก็มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือลองจับผสมผสานดูเพราะไม่งั้นมันก็กองอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วเพราะ
ฮะ ฮะ อืมแล้วจริงๆในการเกิดไอ้คันนี้ ความยากมันอยู่ตรงไหน มีไหมสำหรับพี่ปุ้มมันยากมันไม่มีอะไรยากเลย
ไม่ยาก ไม่มีอะไรยาก เพราะว่ามันไม่ได้แบบไม่เน้นอะไหล่แท้อะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม
มันก็ไม่ได้ยากอะไรไอตัวเพจอย่างเงี้ยผมก็สั่ง
ฮะ
CNC มาอันนี้เป็นอลูมิเนียมนะฮะแล้วก็ไดสีทอง
อ่า ครับ อืมฮะ
เป็นเพจปีเนียม
ครับ คือด้วยความที่พี่ปุ้มสะสมอะไรไว้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในการจะเกิด
ใช่ครับ
ขึ้นเนี่ยมันไม่ยาก
ใช่อยู่ที่สมองแล้วว่าตอนเนี้ย
ครับ จะเอาอะไรมาใส่
เรา แบบไหนจะลองทำแบบไหนเล่นดูอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยมาจับวางให้เป็นแบบแค่เค้าโครงดูแล้วก็
อ่า ครับ
ดันขึ้นมาแค่นั้นเอง
ครับ แล้วหลังจากที่เสร็จสมบูรณ์แล้วใช้งานเป็นไงครับพี่
ครับ ก็วิ่งดีครับ
ครับ
ก็คัดอะไรมันจับดีเพราะว่าตัวจากของเดิมเนี่ยมันมีแค่4เสา
ฮะ
เราเอาของ TZ มาใส่เนี่ยเป็น5เสาการกระชับมันจะดีขึ้น
ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะ custom
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทรงไหนไม่ว่าจะเป็นรถ ตัวเล็กหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่พี่ปุ้มมีอะไรแนะนำบ้างครับ
คิดก่อน
อืม
ว่าเราจะเอารถแบบไหนแล้วต้องการใส่รถ
ครับ
เป็นจะสร้างแบบไหนในฝันเราเลยในความคิดเราดีกว่า
ครับ อ่า
แล้วเราค่อยหาอะไร
อืม
ค่อยๆสะสมไปแต่ในจังหวะระหว่างทางที่เราสะสมเนี่ยมันอาจจะงานมีการเปลี่ยนแปลง
อ่า
เพราะว่าไปเจอไอเดียใหม่เราสามารถจะเติมไปเรื่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ
ครับ อืมอืม ครับ
แล้วถึงจะเป็นลำมา
ครับ
แต่ถ้าสมมติเราทำเสร็จแล้วแล้วไปเปลี่ยนไปเรื่อยมันจะเสียตังค์ยิบย่อยอะไรเงี้ยก็คือทำให้ได้แล้วคิดเป็นแนวทางไว้ก่อน
อ่า ครับผม
มันก็จะไม่มีอะไรมากมันก็จะเจ็บไม่เยอะ
ก็ยังคง ได้ก็คงยืนยันเหมือนเดิมว่าเริ่มสะสมอะไรซะก่อน
ใช่ความคิดเราต้องมีแบบร่างก่อนเรามีโครงแข้งแล้ว
อ่า ครับ
เราจะไปยังไงกับตัวรถเครื่องเนี่ยมัน
ฮะ
standard อยู่แล้วเราจะทำยังไงก็ได้แต่
อ่า ครับ
ไอเดียที่จะแต่งรถเนี่ยอยู่ที่เราแล้ว
ฮะ
ว่าจะทำยังไง
อืมอืม
จะออกมาเป็นรูปแบบไหนเราจะได้ไปแนวทางในการสะสมอะไรที่ถูก
ครับ อ่า
แล้วก็จะไม่เปลืองเงินเยอะ
ครับ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่พี่ปุ้มเคยแนะนำก็คืออย่าบุ่มบามเวลาทำรถ
ใช่ครับ
ปุ๊บปั๊บอยากได้อ่ะ
จะ อยากได้ไม่ได้มันอันนั้นมันจะแพ้เราเอง
อ่า ครับผม
เพราะว่าพอเราซื้ออันนี้มาแล้วปุ๊บไปเจออีกแบบนึงที่มันสวย
อ่า
มันก็อันนี้ก็ลงถังอีกแล้ว
อ่า
มันก็เหมือนประมาณนี้มันก็เลยมาเป็นอย่างนี้
ครับ อ่าครับผม
มันก็เลยมาเก็บของเก่าทำเพื่อไม่ให้มันเสียของไป
ครับผม ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์มันๆที่พี่ปุ้มรวมอะไรมาสร้างแต่ก็ออกมาเฟี้ยวผมก็เลย
ใช่ครับ ก็ได้ก็ขี่เข้าเมืองขี่อะไรได้อยู่เขาเคยใช้ไปในเมืองอยู่
เฟี้ยวทีเดียวเลย ครับผมพี่ปุ้มครับอยากฝากช่องทางติดต่อสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอาจจะอยากมาเข้ามาหาข้อมูลหรือเรื่องต่าง
ครับ ก็มีในกลุ่ม RX หลายๆกลุ่มนะครับของพวกผมจะอยู่เป็นถ้าอยู่ในปทุมเนี่ยก็อยู่เกี่ยวกับ
ๆฮะ
RX ปทุมมี RX Thailand นะฮะ
ครับ
RX โซนชานเมืองก็อยู่ในละแวกชานเมืองที่อยู่กรุงเทพ
อ่า ครับ
นะครับหลายๆที่ ก็ไปศึกษาดูก่อนศึกษาให้พอใจว่าตัวเราอ่ะจะเป็นแบบไหน จะเป็นรถตัวเล็ก เป็นพวก custom เป็นทรงเดิมเราไปศึกษาอะไรแล้วก็ไปดูพ่อค้าคนไหนที่ว่าโปรไฟล์ส่งดีๆจะได้ไม่ต้องมีการว่าเจ็บตัวหรือซื้อรถมาแล้วช้ำใจว่าซื้อรถมาไม่ตรงปก
อ่า อ่า ครับ
ถ้าคนชอบปั้นหรือมี story มันจะเริ่มจากโครงแข็งอย่างเดียว
อ่า
และทุกอย่างก็จะเป็นความภูมิใจของคนนั้นที่ปั้นมาเพราะว่าหนึ่งมาจากไอเดียของเรา
ครับ
จากมือของเราแล้วก็ถ้าไม่สามารถทำได้หรืออะไรได้สอบถามในกลุ่มได้
ฮะ
ว่าความรู้ที่มีวิชาเนี่ยเขาคนที่มีความรู้เนี่ยเขาจะบอกเราเองว่า
ฮะ
น้องทำอย่างนี้นะแบบนี้เขาจะมีคนบอกมีคนแนะตลอดครับพวกนี้ไม่มีใครหวง
ครับ อ่า
ครับผม
ครับก็สำหรับใครที่สนใจก็เข้าไปติดตามเพจต่างๆที่พี่ปุ้มแนะนำนะครับเดี๋ยวพี่ปุ้มยังมีตัวเด็ดๆมาให้เราดูอีกโอกาสหน้าเข้ามาขอความรู้พี่ปุ้มอีกครั้ง
ได้ครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณครับ
ก็ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ